The Standard Audio Article รวมบทความยอดนิยมจาก The Standard ให้คุณฟังสบายๆ โดยไม่ต้องอ่าน หมายเหตุ Audio Article episode นี้มีการปรับเนื้อหาให้เหมาะสำหรับการฟัง ถ้าไม่มีวินัย คุณจะตกเป็นทาสของ passion เอเลียด คิปโชเก้ จากเด็กวิ่งส่งนมสู่นักวิ่งมาราธอนที่เร็วที่สุดในโลก โดยดิษยุทธ ธนบุญชัย วันอาทิตย์วันที่ใครหลายคนตื่นเช้าวางแผนไปกับการเดินทางท่องเที่ยว หลีกหนีการทำงานหรือสิ่งที่อาจทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า วันนี้เป็นวันพักผ่อนเพื่อชาร์จแบตให้เต็มก่อนจะลุยกันอีกครั้งในวันจันทร์ แต่ข้ามไปที่อีกมุมหนึ่งของโลกมีมนุษย์คนหนึ่งที่เลือกใช้วันอาทิตย์ของเขาตื่นตั้งแต่ตี 5เพื่อลุกขึ้นมาฝึกซ้อมตามโปรแกรมที่เขาได้วางไว้ ที่ระยะทาง 18-22 กิโลเมตร เริ่มต้นที่ 4 นาทีต่อกิโลเมตร เพื่อเป้าหมายในการทำลายเวลาที่ดีที่สุดของเขาเองในสนามแข่งขัน จนเขาได้กลายเป็นมนุษย์ที่วิ่งมาราธอนเร็วที่สุดในโลก ด้วยเวลา 2 ชั่วโมง 1 นาที 39 วินาที ในการแข่งขันเบอร์ลินมาราธอนประจำปี 2018 และเมื่อปี 2019 เขายังได้กลายเป็นมนุษย์คนแรกในประวัติศาสตร์ที่วิ่งจบระยะมาราธอนด้วยเวลาต่ำกว่า 2 ชั่วโมง ที่ 1 ชั่วโมง 59 นาที 40 วินาที ที่เวียนนาประเทศออสเตรียเมื่อเดือนตุลาคมปี 2019 นั่นอาจเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เอเลียด คิปโชเก้นักวิ่งจากเคนยาถูกขนานนามว่าเป็นยูเซนโบลต์แห่งวงการมาราธอน และหนึ่งในนักวิ่งระดับตำนานของโลกที่มีรายได้มหาศาล แต่ยังทำความสะอาดห้องน้ำของตัวเขาเอง มีระเบียบวินัยแม้จะยืนอยู่ในตำแหน่งผู้วิ่งมาราธอนได้เร็วที่สุดในโลก และเป็นนักปราชญ์แห่งวงการที่มักสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก โดยแง่คิดที่เขาได้รับจากการวิ่งสองเท้าตั้งแต่วัยเรียน การใช้สองเท้าเป็นพาหนะเดินทางกับการเริ่มต้นปลูกต้นไม้ในวัยเด็กของคิปโชเก้ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการเริ่มต้นปลูกต้นไม้คือ 25 ปีก่อน และช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่รองลงมาก็คือการเริ่มต้นในวันนี้ เป็นหนึ่งในประโยคที่เอเลียด คิปโชเก้กล่าวถึงสิ่งที่เขาเรียนรู้จากการวิ่งตลอดมาให้กับนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ถึงการเริ่มต้นลงทุนกับเวลาหากคุณต้องการความสำเร็จในอนาคต การเริ่มต้นลงทุนของคิปโชเก้เกิดขึ้นในวัยเด็ก วันที่การวิ่งคือพาหนะเดินทางสำหรับเขาจากบ้านไปสู่โรงเรียน แต่หารู้ไหมว่าช่วงเวลานั้นคือการเริ่มต้นสะสมไมล์ของเขา จนต่อยอดสู่ความสำเร็จในวันนี้ ลูกคนเล็กที่เติบโตในหมู่บ้านเล็กๆทางตอนเหนือของเคนยา โดยมีแม่เป็นครูและคุณพ่อที่เสียชีวิตตั้งแต่วัยเด็ก หลังจากเรียนจบคิปโชเก้ได้ยกระดับการวิ่งของเขาโดยการขนนมสดจากบ้านเพื่อนไปขายในตลาด แต่ส่วนหนึ่งที่เขาตัดสินใจวิ่งอย่างต่อเนื่อง เพราะเขามีแรงบันดาลใจมาจากแพทริกแซง ตำนานนักวิ่งชาวเคนยาเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิก ปี 2001 คือจุดเริ่มต้นของการร่วมงานกับแพทริกแซง ไอดอลในวัยเด็กของเขา เมื่อก่อนจะมีเด็กคนหนึ่งเข้ามาหาผมและขอโปรแกรมฝึกซ้อม และทุกๆ2สัปดาห์ผมจะมอบโปรแกรมให้กับเขา และทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือน แซงให้สัมภาษณ์กับวันที่เขาพบเจอเด็กผู้ค้นพบหนทางของตัวเองตั้งแต่วัยเยาว์ สุดท้ายคิปโชเก้ก็ฝึกซ้อมจนสามารถคว้าแชมป์ภูมิภาคได้สำเร็จ และวันนั้นจึงเป็นครั้งแรกที่แซงถามชื่อของเด็กคนนั้น และเขาก็ได้ค้นพบว่าแม่ของคิปโชเก้ก็คือครูของแซงตอนที่เขาเรียนอยู่อนุบาล ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มสนิทกันมากขึ้น โดยแซงเป็นผู้ที่มอบอุปกรณ์สำคัญสำหรับนักวิ่งทุกคน นั่นคือนาฬิกาเรือนแรกให้กับคิปโชเก้ ทั้งคู่เติบโตขึ้นมาบนเวทีของการวิ่ง พร้อมๆกันหลังจากนั้น โดยแซงเป็นเหมือนทั้งโค้ชและผู้ให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่อง ในวัยเยาว์คุณหวังเสมอว่าสักวันหนึ่งคุณจะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง และในระหว่างการเดินทางสู่เป้าหมายนั้น คุณต้องการใครสักคนที่จะคอยให้กำลังใจ ไม่สำคัญว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร แต่เขาคนนั้นต้องเป็นคนที่เชื่อมั่นในความฝันของคุณ สำหรับผมแล้ว คุณเจอคนวัยเยาว์ที่มี passion คุณไม่ควรจะทำให้เขาผิดหวัง แต่ควรให้คำแนะนำและความช่วยเหลือเพื่อดูพวกเขาเติบโต แซงได้กล่าวถึงประสบการณ์การทำงานร่วมกับคิปโชเก้ตั้งแต่วัยเด็ก ซึ่งคิปโชเก้ก็ยอมรับว่าหากเขาไม่ได้พบแพทริกแซงในวันนั้น เส้นทางชีวิตของเขาอาจไม่ได้มาถึงจุดนี้ แซงหน้านักวิ่งสถิติโลกด้วยวัย 18 ปี เมื่อคุณค้นพบสิ่งที่คุณชอบเร็ว คุณก็จะสามารถเดินหน้าไปได้ไกลในสายงานนั้น คือสิ่งที่ผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์หลายคน มักจะกล่าวกับวัยรุ่นที่กำลังค้นหาทางของตนเอง แต่สำหรับคิปโชเก้ที่ค้นพบทางของตนเองตั้งแต่วัยเด็กแล้ว เขาไม่เพียงไปแค่ได้ไกล แต่เขาไปในความเร็วที่น่าตื่นเต้นอีกด้วย เมื่อปี 2003 เพียง 2 ปีหลังจากที่ร่วมงานกับแซง คิปโชเก้ก็แจ้งเกิดในการแข่งขันระดับโลก เมื่อเขาสามารถเอาชนะฮิชคัม เอลการูช เจ้าของสถิติโลกในการแข่งขัน 5,000 เมตร ชิงแชมป์โลกที่สตาดเดอฟองใกล้กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งในเวลานั้นคิปโชเก้มีอายุเพียง 18 ปีเท่านั้น ปี 2012 กับ 13 กิโลเมตรแห่งความเปลี่ยนแปลงของคิปโชเก้ การก้าวเข้าสู่เวทีระดับสากลของเขาที่ 5,000 เมตร ต่อยอดสู่การแข่งขันโอลิมปิก ซึ่งเขาสร้างความสำเร็จสูงขึ้นเรื่อยๆ ในตำแหน่งโพเดียม จากเหรียญทองแดงในปี 2004 จนถึงเหรียญเงินในปี 2008 แต่แล้วเขาก็ต้องพบกับกิโลเมตรแห่งความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ปี 2012 เชื่อหรือไม่ว่าคิปโชเก้จบการแข่งขันการคัดเลือกตัวแทนทีมชาติเคนยาไปแข่งขันโอลิมปิกได้ในอันดับที่ 7 และทำให้เขาพลาดโอกาสไปแข่งขันโอลิมปิก ซึ่งนับเป็นความผิดหวังที่สุดในชีวิตของเขา เพราะเป้าหมายสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาอย่างหนึ่งของคิปโชเก้คือเหรียญทองโอลิมปิก แต่คิปโชเก้ได้เลือกใช้ความผิดหวังทั้งหมดนั้นเป็นแรงผลักดันจากการวิ่ง 5,000 เมตร สู่การวิ่ง 42.195 กิโลเมตร หรือระยะมาราธอน ซึ่งเป็นการตัดสินใจเดินออกจากลู่วิ่ง สู่การวิ่งถนนใหญ่นั่นเอง คิปโชเก้ใช้เวลาไม่นานเหมือนกับทุกครั้งที่เขาลงแข่งขันวิ่ง และประเดิมสนามด้วยการคว้าแชมป์มาราธอนที่ฮัมบูร์กในปี 2013 ด้วยเวลา 2 ชั่วโมง 5 นาที 30 วินาที ก่อนจะจบรายการเบอร์ลินมาราธอนไม่กี่เดือนถัดมาด้วยผลงานเหรียญเงินตามหลังวิลสันคิปแซงเพื่อนร่วมชาติอีกหนึ่งนักวิ่งที่สร้างสถิติโลกไว้เช่นเดียวกัน แต่หลังจากนั้นคิปโชเก้ก็ได้สร้างสถิติลงแข่งขัน 8 รายการ คว้าเหรียญทอง 8 รายการ รวมถึงก้าวไปสู่เป้าหมายใหญ่ที่สุดของเขา นั่นคือเหรียญทองโอลิมปิกที่นครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล เมื่อปี 2016 ได้สำเร็จ จนวงการวิ่งเริ่มตั้งคำถามว่ามีอะไรไหมที่คิปโชเก้ทำไม่ได้ Breaking Two กับความต้องการทดสอบขีดจำกัดของมนุษย์ มีคนบอกว่าถ้าคุณสามารถวิ่งมาราธอนได้ต่ำกว่า 2 ชั่วโมง คุณจะตาย ผมพลาดเวลานั้นไปเพียง 25 วินาที และสำหรับผมแล้วคนทั้งโลกห่างจากความสำเร็จนั้นเพียง 25 วินาทีเท่านั้น คิปโชเก้ได้กล่าวถึงวันที่เขาและทีมนักวิทยาศาสตร์กีฬาชั้นนำรวมถึงทีมงานไนกี้ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ทดสอบขีดจำกัดของมนุษย์ โดยเป้าหมายนำมนุษย์คนแรกเข้าสู่เส้นชัยในการวิ่งระยะมาราธอนให้ได้ต่ำกว่า 2 ชั่วโมง โดยใช้ชื่อว่า Breaking Two โดยในการทดสอบวิ่งที่สนามแข่งรถมอนซาในประเทศอิตาลี พร้อมกับนักวิ่งชั้นนำของโลกที่มาช่วยทำหน้าที่เป็น pacer ช่วยให้คิปโชเก้เข้าเส้นชัยด้วยเวลาที่ดีที่สุดที่ศักยภาพของมนุษย์จะสามารถนำพาไปได้ สุดท้ายเขาทำเวลาได้ทั้งหมด 2 ชั่วโมง 25 วินาที ห่างไปเพียง 25 วินาทีเท่านั้น ซึ่งหลังจากความพยายามในการสร้างสถิติใหม่ด้วย Breaking Two แล้ว คิปโชเก้ยังได้ส่งกำลังใจจากแดนไกลมาถึงตูนบอดี้สแลมกับโครงการ 9 คนละ 9 เพื่อ 11 โรงพยาบาลทั่วประเทศ ผ่านการโพสต์ภาพรองเท้าไนกี้พร้อมกับแคปชั่น สู้ต่อไปนะตูน คุณได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราด้วยการวิ่งที่ยิ่งใหญ่ เราเชื่อว่าคุณจะวิ่งได้ 2,191 กิโลเมตร พวกเราพร้อมสนับสนุนคุณ และพร้อมกับแฮชแท็กตูน Keep Inspiring ให้กำลังใจตูนในการเบรก 2,191 กิโลเมตร ให้สำเร็จอีกด้วย 2019 ปีที่มนุษย์คนแรกวิ่งก้าวข้ามขีดจำกัดระยะมาราธอนภายใน 2 ชั่วโมง 25 วินาทีคือช่วงเวลาที่คิปโชเก้ต้องหาทางเอาชนะให้ได้ในการสร้างประวัติศาสตร์และทำลายกำแพงมาราธอนภายใน 2 ชั่วโมง ซึ่งเขาได้รับโอกาสลงสนามพยายามทำในสิ่งที่ไม่มีมนุษย์คนไหนเคยทำได้อีกครั้งที่เวียนนาประเทศออสเตรียเมื่อเดือนตุลาคม 2019 ในโครงการ Ineos 1.59 Challenge ช่วงเช้าวันที่ 12 ตุลาคม คือวันที่ทุกคนเดินทางมาพร้อมหน้ากันที่เดอะพลาเตอร์สวนสาธารณะขนาดใหญ่ในเขตที่ 2 ของกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย พร้อมกับนักวิ่งชั้นนำของโลกทั้งหมด 41 คน ที่จะเข้ามาสลับกันทำหน้าที่ช่วยเหลือเอเลียด คิปโชเก้ตลอดเส้นทาง โดยมีรถยนต์ออดี้ขับนำหน้าเพื่อยิงเลเซอร์กำหนดความเร็วไปพร้อมๆกัน แต่ก่อนที่คิปโชเก้จะเดินทางมาถึงจุดออกตัว สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ 12 นั้น ท่ามกลางการเตรียมพร้อมของทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เอเลียด คิปโชเก้ที่เข้านอนตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาของคืนวันที่ 11 ตุลาคม กลับตื่นก่อนเวลาที่กำหนดเอาไว้ เขาพยายามพลิกตัวไปมาเพื่อพยายามที่จะนอนต่อ แต่ด้วยความกดดันและความคิดต่างๆที่อยู่ในหัวทำให้สุดท้ายเขาต้องลุกขึ้นมาเตรียมพร้อม และออกสตาร์ทได้ตามกำหนดเวลา 8:15 นาที สุดท้ายเขาได้ออกเดินทางร่วมกับนักวิ่ง วิ่งเป็นรูป V-shape ตลอดเส้นทาง และสามารถเข้าเส้นชัยด้วยเวลาต่ำกว่า 2 ชั่วโมงถึง 20 วินาที เขาโผล่เข้ากอดภรรยาของเขาก่อนจะให้สัมภาษณ์ถึงความสำเร็จครั้งนี้ว่า จากการทำงานร่วมกันเราได้ไปถึงดวงจันทร์แล้ว และนี่เป็นประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ และจะถูกแปลเปลี่ยนเป็นพลังบวกไปทั่ว ความหมายของความสำเร็จในวันนี้คือ ถ้าคุณมีความพยายาม ตั้งใจ มุ่งมั่น และเชื่อในสิ่งที่พูดออกมา สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นความจริง สุดท้ายคิปโชเก้ ยอดนักวิ่งชาวเคนยา เจ้าของสถิติโลกมาราธอนปัจจุบันได้กลายเป็นมนุษย์คนแรกในประวัติศาสตร์ ที่สามารถทำลายกำแพงวิ่งระยะมาราธอน จบในเวลา 2 ชั่วโมงได้สำเร็จ โดยเวลา 1 ชั่วโมง 59 นาที 40 วินาที โดยความสำเร็จในวันนั้นถูกยกย่องให้เทียบเท่ากับมนุษย์คนแรกที่ก้าวขึ้นไปสู่ดวงจันทร์ เพราะสิ่งที่ทั้งสองเหตุการณ์มีเหมือนกัน คือการก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
Eliud Kipchoge has the hand of history on his shoulder. 1:40, 1:40, the unofficial time.
นักปราชญ์แห่งวงการวิ่ง
Eliud Kipchoge.
ในวงการกีฬาสำหรับนักกีฬาทุกคนที่สามารถสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการได้สำเร็จ มักจะสามารถกลั่นกรองความยากลำบากของเส้นทางการฝึกซ้อม และความพยายามมาเป็นคำพูดที่ช่วยสร้างแรงกระตุ้นให้กับคนทั่วไปในการทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สำหรับคิปโชเก้ถือว่าเป็นหนึ่งในนักกีฬาตัวอย่างที่สามารถสร้างผลงานในสนามและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกได้พร้อมๆกัน เพราะเขาสามารถเรียบเรียงคำพูดและสิ่งที่เขาได้อ่านจากห้องสมุดภายในแคมป์ฝึกซ้อม บวกกับประสบการณ์มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก จนหลายคนยกย่องให้เขาเป็นนักปราชญ์แห่งวงการวิ่ง เบอร์นาร์ด ลาแกต เจ้าของเหรียญโอลิมปิก 2 สมัย และหนึ่งในทีมนักวิ่งที่ช่วยเหลือเอเลียด คิปโชเก้ใน Breaking Two ได้กล่าวถึงการร่วมเดินทางกับคิปโชเก้ระหว่างทัวร์ในเอเชียว่า คิปโชเก้สามารถเป็นนักพูดที่ให้แรงบันดาลใจได้ เราอยู่ด้วยกัน2 สัปดาห์และเขาไม่เคยใช้ประโยคซ้ำกันเลยสักครั้งเดียว หนึ่งในประโยคที่สะท้อนแง่คิดและการใช้ชีวิตของเขาก็คือ คนที่มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตเท่านั้นถึงจะได้รับอิสรภาพ ถ้าคุณไม่มีระเบียบวินัย คุณจะเป็นทาสของอารมณ์และ passion ซึ่งเวลาที่เขาสามารถทำได้ และตารางฝึกซ้อมที่เขาตื่นในทุกๆวันเวลาตี 5ไม่เว้นแม้แต่วันอาทิตย์เพื่อฝึกซ้อม เป็นบทพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วว่าทุกประโยคที่เขาพูด เขาสามารถลงมือทำได้จริง และนำพาสู่ความสำเร็จ ด้วยการทำลายสถิติครั้งแล้วครั้งเล่า คิปโชเก้ยังเป็นนักอ่านตัวยง อ่านหนังสือตั้งแต่ปรัชญา อัตชีวประวัติในวงการกีฬา แต่หนังสือที่เขาชื่นชอบมากที่สุด คือ The Seven Habits of Highly Effective People เขียนโดย Stephen R. Covey นอกจากการอ่านแล้วคิปโชเก้ยังมีสมุดจดบันทึกที่เขาใช้จดบันทึกในการฝึกซ้อมตลอดอาชีพนักวิ่ง ซึ่งปัจจุบันเขามีทั้งหมด 15 เล่มแล้ว หนึ่งในประโยคที่เขาเขียนลงในหนังสือเพื่อเตือนสติในการเดินทางสู่เป้าหมายของเขา ก็คือแรงบันดาลใจบวกกับระเบียบวินัย เท่ากับความสม่ำเสมอ เป้าหมายหลังการวิ่ง หลังจากการก้าวข้ามเส้นชัยสุดท้ายของคิปโชเก้จบลง ด้วยความรักและความเคารพที่เขามีต่อการวิ่ง คิปโชเก้วางแผนที่จะเปิดธุรกิจเกี่ยวกับการวิ่ง เปิดร้านขายอุปกรณ์กีฬา รวมถึงเดินทางไปทั่วโลกเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนมีความรักในกีฬา เมื่อวันที่ผมเกษียณจากการวิ่ง ผมอยากจะเดินทางไปทั่วเคนยาและทั่วโลก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนให้มีความรักในกีฬา ผมจะสร้างการแข่งขัน 10 กิโลเมตร 20 กิโลเมตร หรือระยะมาราธอนให้เยาวชนทุกคนสามารถลงแข่งขันและสร้างรายได้ที่ดี แต่ผมไม่ต้องการให้เยาวชนทิ้งการเรียน เพราะเราสามารถใช้การศึกษามาช่วยพัฒนากีฬาไปข้างหน้า ผมอยากให้ประเทศต่างๆ ลงทุนกับกีฬาและสร้างอาชีพให้กับเยาวชน แต่ในวันนี้ความท้าทายของคิปโชเก้ยังไม่จบลงทั้งในและนอกสนาม เพราะวงการวิ่งโดยเฉพาะสำหรับเคนยาที่ผ่านมาถูกรายล้อมไปด้วยข่าวการใช้สารกระตุ้น ซึ่งคิปโชเก้ต้องการพิสูจน์ให้เยาวชนทั่วโลกเห็นว่า คุณสามารถประสบความสำเร็จได้โดยไม่ต้องพึ่งทางลัด ผมจะเป็นคนแรกที่พูดว่าถ้าคุณมีการฝึกซ้อมที่ดี มีสมาธิ รักษาสุขภาพ หลังจากนั้นคุณก็จะสามารถสร้างสถิติโลกและคว้าเหรียญรางวัล ผมบอกทุกคนเสมอว่านี่คือสิ่งที่ง่ายมาก จงทำงานหนัก ถ้าคุณทำงานหนัก ทำตามสิ่งที่ต้องทำ และแยกสิ่งที่สำคัญให้ชัดเจน หลังจากนั้นคุณจะสามารถทำงานได้อย่างดีเยี่ยม โดยไม่ต้องพึ่งเส้นทางลัด แต่ถ้าคุณใช้ทางลัด คุณจะไม่เป็นอิสระ End Credit เบื้องหลังความสำเร็จและระเบียบวินัย คือความเรียบง่ายที่คิปโชเก้พบเจอในบ้านเกิดที่เคนยา ตัดภาพกลับมาสู่วันธรรมดาของคิปโชเก้ที่เคนยา นอกจากการฝึกซ้อมในช่วงเช้าและช่วงเย็นแล้ว คิปโชเก้ทำทุกอย่างเหมือนพ่อบ้านคนหนึ่ง เขาหั่นผักทำอาหาร ล้างห้องน้ำและตัดหญ้า เป็นแคมป์ฝึกซ้อมที่เรียบง่าย แคมป์นี้ถูกตั้งขึ้นเป็นตัวอย่างสำหรับนักวิ่งรุ่นต่อไปที่ไม่มีรายได้ วาเลนติน ทราวส์ผู้จัดการของคิปโชเก้กล่าวถึงชีวิตที่เรียบง่ายของเจ้าของสถิติโลกมาราธอนในแคมป์ฝึกซ้อม หนึ่งวันของเขาคือการตื่นตั้งแต่ตี 5เริ่มวิ่งในช่วงเช้า ก่อนที่ช่วงบ่ายเขาจะนอนพักเป็นเวลา1ชั่วโมง และล้างอุปกรณ์การวิ่งของเขาก่อนจะเริ่มต้นซ้อมวิ่งครั้งที่2ในช่วงเวลา 16 นาฬิกา และหลังจากมื้อเย็นเขาจะรวมตัวกันเล่นเกม แต่ทุกคืนเขาต้องเข้านอนก่อนเวลา 21 นาฬิกา จากการลงทุนด้วยต้นทุนที่มีเพียงเล็กน้อย การสะสมไมล์การวิ่งของเขาแทบไม่ต่างจากการเลือกลงทุนเม็ดเงินในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับอนาคต แน่นอนทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เหมือนกับที่คิปโชเก้ยอมรับว่า ชีวิตของเขาคงไม่เป็นแบบนี้ ถ้าเขาไม่ได้พบกับโค้ชแพทริกแซง แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่นำเขามายืนอยู่หน้าสถิติโลกใหม่ที่กรุงเบอร์ลินเมื่อปี 2018 และก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์เมื่อปี 2019 คือระเบียบวินัย เพราะคิปโชเก้มองว่ากีฬาของเขาก็คืออาชีพหนึ่งที่เขาต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง และระเบียบวินัยนี้เองที่ช่วยให้เขาหลุดพ้นจากสิ่งที่เขาไม่ต้องการทำ และสามารถเดินทางไปทำในสิ่งที่เขารักและเชื่อมั่น ทำในสิ่งที่เชื่อ เชื่อในสิ่งที่ทำ เหมือนกับที่คิปโชเก้เคยกล่าวไว้ว่า อย่าเป็นเพียงนักวิ่งที่เร็วที่สุดในโลก แต่จงเป็นนักวิ่งที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ ติดตามฟังบทความของ The Standard ที่จะช่วยให้คุณชีวิตดีและมีความสุข ในรูปแบบของ Audio Article ได้ทุก Podcast Player ที่คุณใช้ Spotify, SoundCloud และ YouTube